สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ tencave House of Toys ครับผม EP นี้ครับผมมาอีกแล้วกับ Postcard Collection นะครับ คราวที่แล้วให้ดูของ Marvel ไปแล้วนะ ปก comic 3 กล่องด้วยกันที่ออกมา แล้วก็นี่เลยไปเจอ Star Wars Comic มาอีกนะครับเขาออกมา 1 กล่องถ้วนนะครับผม กล่องละ 100 ปกเหมือนกัน ก็จัดมาจากที่ Asia Book ครับผมรู้สึกว่าจะอยู่ 700 บาทนะฮะราคาใกล้เคียงกัน Star Wars จะแพงกว่า Marvel นิดนึง ก็ชอบ Star Wars อยู่แล้วนะ มีก็เอามาเก็บด้วยนะ เห็น Marvel มันสวยแล้ว Star Wars ก็น่าจะสวยแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Publisher ก็คือ Marvel เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็จัดมาเดี๋ยวมาดูกัน100ปกวันนี้เห็นทุกอันแน่นอน แล้วก็ไปได้อันนี้มาครับผมจาก eBay ที่อเมริกานะผมเก็บของสะสมที่เป็นคุณปู่ Stan Lee แล้วก็ไปเจอเล่มนี้พอ search เข้าไปมันเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่ต้องเก็บเลยนะเพราะว่านี่เลยเล่มนี้คือ Star Wars Marvel นะ Publisher นี่ Illustrated Version นะครับ แล้วก็ Introduction by Stan Lee นั่นเองนะครับ Classic Rare เลยเล่มนี้นะออกมาปีเดียวกับ Star Wars เลยภาคแรก A New Hope ก็คือ episode ที่ 4 1977 นะครับ ตอนนี้ก็ 48 ปีแล้วนะกับ Star Wars เล่มนี้นะก็ออกมาตอนปี 1977 เหมือนกัน พอหนังออกปุ๊บ A New Hope สักพักหนึ่งก็ comic ก็ตามมานะครับ ปีเดียวกันเลยนะ ไม่เหมือน Marvel กับ DC ที่ comic เขียนมาก่อนต้องหลายปีแล้วกว่าจะมาทำเป็นหนังนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดดูให้ดูคร่าวๆนิดนึงด้วยกับเล่มนี้แล้วก็ไปดูโปสการ์ดกันครับ Yeah The Marvel Comics Illustrated Version of Star Wars นะครับ หน้าปกก็จะคล้ายๆนะ สีทรงสีสันลายเส้นคล้ายๆกับ Star Wars Comic เล่มแรกนั่นเอง นี่เลย Special Introduction by Stan Lee adapted by Roy Thomas and Howard Chaykin from the screenplay by George Lucas นะครับ นี่เลยนะด้านข้างฟุบและก็ด้านหลังเรื่องย่อ Star Wars นี่ Across the teeming reaches of a galaxy in the grip of evil นะครับใครอยากอ่านแคปแล้วก็ไปแปลเอาได้นะครับนะหนังสือเก่านะแต่สภาพยังแจ๋วอยู่เลย ได้มาไม่แพงมากนะ น่าจะแบบหลัก 10 กว่าเหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลักร้อยบาทนะนี่สวยเลย นี่ Star Wars Starring นี่ไง Mark Hamill Harrison Ford Carrie Fisher นะครับ Marvel Comics Star Wars by Stan Lee นี่ Publisher มี Del Rey Book แล้วก็ตรงนี้อ่านไปนิดนึงแล้ว Introduction by Stan Lee นะครับว่าอยู่ดีๆเนี่ยมาเขียน comic Star Wars ได้ไงอะไรยังไงนะเขาก็มาชวน Stan Lee เนี่ยชวน Marvel เขียน comic ให้หน่อย เขาบอกว่าตอนแรก Stan Lee บอกจะไม่เขียนแล้วนะ แต่พอได้ดูหนังแล้วก็ว้าวมากๆนะครับ นี่ลายเซ็น Excelsior Stan New York 1977 นะ Stan Lee ก็ชอบเรื่องราวของ Star Wars ก็เลยเขียนให้นะครับ แล้วก็อ่านไปแล้วก็เจอตรงนี้ที่สะดุดตาที่สุดก็คือ นี่ก็บอกว่า after all who can have a greater appreciation of C3PO เห็นไหม ไม่ใช่เป็นตัว C เลข 3 PO ที่คุ้นกัน เมื่อก่อนเขาเขียนนี่ SEE 3PO C3PO แล้วก็ต่อกันเลย R2D2 เห็นไหมไม่ได้เป็นตัว R เลข 2 D 2นะเป็น A R T O O D E T O O นะ แล้วก็นี่มี Preface by Roy Thomas นะครับผม แล้วก็เริ่มที่ Chapter 1 นะ เป็น comic เวอร์ชั่นขาวดำฟรุฟนี่เปิดเข้ามาลายทรงลายเส้นคลาสสิกมาก ตัวหนังสือแบบแอบเล็กมากอะ่ะ เออ อ่านยากมากนะ แล้วก็เป็นคนไม่อ่าน comic ไม่อ่านมังงะเลยนะ เพราะว่างง คนที่อ่านน่าจะชอบกันแหละเข้าใจ เนี่ยพอเปิดมาอย่างเงี้ยบางที มันก็ต้องอ่านจากช่องซ้ายอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมเออ แต่บางทีเจอแบบว่าตัวกล่องอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเป็นตับเลย จะอ่านตรงไหนก่อนอะไรยังไงก่อน แอบงง เออ ก็เลยเป็นคนไม่อ่านนะครับนะ แต่เนี่ยเอามาเก็บสะสม เพราะว่าเป็นคุณปู่ไง Stan Lee อันนี้นะก็ไหนหน้าอยู่นะครับ ภาพเนี่ย Death Star บางทีเนี่ยแค่ช่องเล็กๆ ก็แบบลงรายละเอียดมาเต็มดี เออนะเป็นขาวดำก็แปลกตาอีกแบบหนึ่งนะเห็นเป็นสีมาก่อนก็เลยจินตนาการได้ง่ายขึ้นนะแต่ดูแบบนี้ก็สวยดีนะครับ ประมาณนี้ใครอยากได้ต้องไปหาดูนะนี่ก็ต้องจัดจากอเมริกามาเหมือนกันอ่ะ finish หน้าสุดท้ายเปิดมาคลาสสิกมาก โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูโปสการ์ดกันต่อ โปสการ์ดครับนี่เลย 100 collectible comic book cover postcard กล่องก็เป็นหน้าปกเล่มแรกของ comic Star Wars นะครับ นี่เลยแล้วก็ด้านหลัง อ่ะ เปิดออกมาฟรุฟจะมี selected cover notes นะครับ เป็น booklet เล่มเล็กๆ หนึ่งเล่ม คล้ายๆ ตอนนั้นของ X-Men มั้งก็มีนะ รวมนี่เลย Brief History of Star Wars Comics นะครับ เรื่องย่อ แล้วก็เป็นปกนะ คัดมานะครับ เล่มเด็ดๆ เล่มที่ขายดีอะไรประมาณนั้น น่าจะนะรวมมา แล้วก็น่าจะมีโปสการ์ดปกพวกนี้อยู่ในกล่องนี้ด้วยแหละ ก็เจ๋งดีเล่มนี้มันก็สามารถอ่านเล่นได้จะได้รู้ประวัตินะครับของ Star Wars Comic และด้านในครับผมนี่เลย 100 โปสการ์ดฟุฟ หนาๆกันไป พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยละกันนะครับ เริ่มที่ปกแรกครับผมนี่เลย Marvel Comics Group มา The Greatest Space Fantasy Film of All Star Wars เมื่อก่อนเล่มละ 30 เซนต์ ออกวันที่ 1 July กรกฎาคมนะ ปี 1977 นะครับ Fabulous First Issue Luke Skywalker Film by George Lucas นะครับ เล่มนี้ถ้าเกิดไปหา comic จริงๆ ก็ ราคาก็พันกว่าบาทเห็นอยู่นะ แต่แบบเกรดไม่ได้สูงมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะใครอยากเก็บก็ลองหากันดูนี่เลยข้างหลังก็เป็นรายละเอียด Star Wars นี่ issue 1 ออกปี 1977 นี่ Pencil Howard Chaykin Inks Tom Palmer นะครับ คุณปู่ไม่ได้วาดนะ เหมือนแต่คุณปู่แบบว่าอยู่ Marvel แล้วก็แบบว่าน่าจะเป็นแบบเบื้องหลังอะไรอย่างนี้เปล่า ฟุบต่อมาอันนี้เป็น Marvel Special Edition Star Wars อ๋อ อันนี้สิ ปกเดียวกับอันเมื่อกี้เลย อันนี้1เหรียญแล้วนะ นี่ไง ทุบเทียบกันให้ดู เออ มันต้องอันนี้นะ เป็น Special Edition น่าจะเป็นเวอร์ชั่น สี เออ ไม่ใช่ Illustrated นะครับออกปี 1977 เหมือนกัน นะเล่มพิเศษ เนื้อเรื่องก็จะไม่เหมือนกับเล่มแรกอะไรอย่างนี้นะ เออ เป็นเรื่องรวมๆ น่าจะต้องไปลองอ่านอีกที ใครเคยอ่านก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ต่อมานี่เลย 35 เซนข้างหน้านี่ใครฮันโซโลใช่ไหมชูบักก้า เออ มอนเต็ดอันนี้ 1978 ปีต่อมาเป็น issue ฉบับที่ 7 นะครับ ชอบสีอ่ะ เออ สีมันลงสนุกดีนะอันนี้ Eight Against a World เรื่องราวก็น่าจะอารมณ์เหมือนแบบว่า Marvel แหละเนาะก็คือเพิ่มเติมต่างจากในตัวหนังนะสามภาคที่เราดูตอนนั้น นี่เล่มต่อมาชิวบักก้า นะครับ Princess Leia Han Solo Luke 3PO R2D2 The Sound of Armageddon อ่ะสวยดีสวยดีสีสันแล้วก็ลายเส้น อันนี้ปกต่อมา Ben Kenobi Fight Alone นะครับ อันนี้ฉบับที่ 24 แล้ว นี่ตัวอะไร Return to Tatooine สวยๆ ไปกันเร็วมาแล้ว Empire Strike Back ครับผมนี่เลยท่านลอร์ดของเรา The Marvel Comic could be worth $2,500 to you details inside โอ้ยปั่นกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ อันนี้ปี 1980 แล้วนะครับ ต่อมา The Last Jedi อันนี้ฉบับที่ 49 ครับ โอ้อันนี้ก็สวยมีแลนโดนะ Super Size Star Wars Saga Giant 50th Collector's Issue ฉบับที่ 50ออกปี 1981 ปกต่อมา อันนี้ก็เป็นลุคนะอยู่ในยานนะครับ เหมือน TIE Fighter เลยBoba Fett มาแล้วสวยดี Return of the Jedi โอ้นี่ว่าจะเหมือนอารมณ์เป็นหน้าคนแล้วนะ Number 27ไอ้ Ewok นี่ปกนี้เท่ น่ารักมาก เหยียบหัว Stormtrooper อุ้ย Ewoks ทำไมน่ารักจัง อารมณ์เหมือนแบบดิสนีย์ยังไงไม่รู้เลย Tebu Our Rainbow Bridge is fading อันนี้ปี 1985 issue ที่ 1 เป็น Ewoks Edition แล้วก็มี Star Wars Droids โอ้วีวูวีวูนะครับ อันนี้ก็คือเล่มที่ 1 ออกปี 1986 เป็น Droids นะ แล้วก็นี่ Star Wars ฮะ Last Issue เล่มสุดท้ายเหรอ ปี 1986 เล่มที่ 107 นะครับStar Wars Dark Empire by Tom Wittig and Cam Kennedy อันนี้อารมณ์เหมือนว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งและฉบับที่ 1 ปี 1991 Dark Empire 2 เหมือนตอนหลังมันเป็นแบบเหมือนภาพเสมือนจริงแล้วแบบว่า อันนี้ก็ฉบับที่ 1 Dark Empire เป็นซีรีส์เป็นอะไรอย่างงี้เนาะไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแต่ซื้อมาเก็บดูลายเส้นนี่แหละ X-Wing Rogue Squadron นะครับเนี่ยหลังๆไอ้พวกนี้ที่จาก comic ก็มากลายเป็นซีรีส์ใช่ไหมStar Wars Heir to the Empire Shadow of the Empire Crimson's Empire Star Wars Tales Outlander ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยแหละ บางทีก็ได้ยินเนาะแล้วก็เห็นแล้วก็ดูซีรีส์ Star Wars ทาง Disney Plus ตอนนี้ที่เขาก็บอก base มาจาก comic อะไรอย่างเงี้ย Star Wars Story ต่างๆ พอมาเห็นปกก็เริ่มแบบคุ้นๆ ชื่อคุ้นหูคุ้นตากันบ้าง อันนี้ Star Wars Twilight Star Wars The Hunt Aurra Sing Star Wars Darkness เยอะมาก Star Wars Republic Born to Fight Star Wars Obsession Star Wars General Grievous Revenge of the Sith อันนี้ไม่มีชื่ออะไรเป็นโปสการ์ดเฉยๆ ไม่มีชื่อแต่อันนี้เหมือนมี issue ด้วยนะ ปี 2013 เล่มที่ 1 เป็น Alex Ross โอเค นี่ Princess Leia ป่ะเนี่ย 001 อันนี้ Star Wars Aaron Cassidy Martin เออแม่อันนี้ก็ปกน่ารัก Hello anybody I can hear you breathing <laughs> Star Wars Darth Vader นี่ก็ Darth Vader เหมือนกัน เอ๊ะ ใครอ่ะ Princess Leia Princess Leia วันนี้สวยคลาสสิก Star Wars Lando Star Wars Shattered Empire Star Wars Kanan เท่ปกนี้ Star Wars Vader Down นี่ท่านหล่อหล่อเลย อู้ Star Wars อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ชูบาก้ากับลืมชื่อ <laughs> อ๋อ นี่เลยเป็นเหมือน Digital Edition อันนี้ปี 2015 เล่ม 15 Star Wars อ๋อ หรือตอนหลังๆเป็น Digital Edition หมดแล้ว อันเมื่อกี้ last issue คือที่ออกเป็นเล่มจริงๆ อย่างนั้นหรือเปล่า อ่ะ อันนี้ Rey กับฟินและ The Force Awakens ต่อมาวันนี้เป็น Stormtrooper อันนี้สวยดี ดีไซน์เก๋ Han Solo อันนี้ก็เท่ Doctor Aphra เฮ้คนนี้ไม่เคยได้ยินชื่อนะ Darth Maul มาแล้ว นี่ก็ Darth Maul อ่ะอันนี้ Rogue One นี่ Star Wars Story Star Wars Screaming Citadel Star Wars Cassian and K2SO นี่เลย Andor มีกัปตันแฟสมาอยู่บนปกแบบนี้เลย อันนี้ Star Wars หน้าปกเป็น Stormtrooper ถือ lightsaber เฮ้ย เอเฮล่าด็อกเตอร์อาฟรากับเฮล่าเป็นพวก Rebel อู้ อันนี้เท่ ดาร์ธเวเดอร์โผล่ขึ้นมาแต่หัวหรือหน้ากากลอยอยู่ โอ้โผล่ขึ้นมาแต่หัวนี่อกอยู่ตรงนี้ใต้น้ำโอ้ อันนี้นี่เลยทรอนนะครับ โอ้อันนี้ก็สวยเลยอ่ะ ลานโดกับ Millennium Falcon แล้วก็นี่เลยไพ่ซาแบก Finn Age of Resistance Rey Star Wars โอ้ย นี่สวย นี่เลยซีนนี้ แม่อะปกมันสวย ปกมันสวย อ่ะ Rise of Kylo Ren แล้วก็นี่ Star Wars Classic Star Wars อันนี้น่าจะเลอานะครับ โอ้ อันนี้เป็นยานนี่ Millennium Falcon กับ Imperial Star Destroyer 40 Years Empire Strike Back High Republic Bounty Hunter Boba Fett นี่ Rancor แล้วใครอ่ะ โอ้ยุค High Republic ขี่ Rancor เนี่ยหลาย ๆ คนแฟน ๆ Star Wars ชอบนะ เรื่องราว comic ของ High Republic เนี่ยยุคนี้ War of the Bounty Hunters โอ้ มีสงคราม Bounty Hunter ด้วย Trail of Shadow High Republic Star Wars Life Day นะครับ อันนี้เวลา Star Wars Galaxy Edge เขาก็จะมีเสื้อคลุมสีแดงอันนี้ใส่กันไปเฉลิมฉลอง Eye of the Storm อันนี้ก็ High Republic เหมือนกัน อันนี้อะไรอ่ะ Galactic Star Cruiser อ๋อ อ่านยากจังคำนี้ Halcyon เหรอ Legacy เออ ไม่แน่ใจ ไม่คุ้นไม่เคยเห็นคำนี้เลย เป็นชิวบาก้าใส่ชุดเหมือน High Republic เลยนะ เออ โอ้ อันนี้ก็สวยเท่ดี ใครอ่ะ โอ้ มีหลาย character ที่ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย เอ๊ะ คนนี้ใช่ตอนเวอร์ชันใหม่แล้วปะที่เป็นเอเชีย Star Wars Crimson Range Han Solo and Chewbacca มาอีกแล้วนี่ไง Halcyon Legacy เดี๋ยวต้องไป search ดูซะหน่อย นึกว่าจะไม่มา Bad Batch 50 Lucasfilm ฮะ 50 ปี 1977 2025 ทำไม 50 ปีแล้ว Lucasfilm Star Wars Dr. Aphra Star Wars Darth Vader อ่ะ ปึกสุดท้ายละครับผม อันนี้ก็ท่านลอร์ด Darth Vader นี่เลยวิ่งนำทัพ AT-AT Star Wars Poe Obi-Wan กับ Commander Cody เอ๊ะอ่ะมาแล้วนี่ไง Mandalorian นะครับ ที่ยังไม่เห็นอโซกาไม่เห็นกัปตันเร็กซ์เลย ยุค Clone War ไม่มี เอ้ย นี่มัน Vintage Toys Retro อะไรเนี่ย ปก เออ อันนี้ฮาดี ฟุบแล้วก็นี่เลยใช่ไหม ใช่อโซกาเปล่า เป็น High Republic ไม่ใช่อโซกาอ่ะ Mando and Grogu Mandalorian Grogu นะครับ อันนี้อะไร Revelations Master Yoda ก็เหมือนเพิ่งโผล่มาเลย เออ นี่อยู่หลังๆเลย อันนี้ เออ น่ารักเท่ดี นี่ใครนะ ซาน่าสตาร์ลอส แอมลินโฮโดแล้วก็สุดท้ายครับเป็น High Republic Shadow of Starlight ก็ character ยังมาไม่ครบเลยนะ100ปก100โปสการ์ดแล้วเดี๋ยวลองเรียงบนโต๊ะให้ดูครบๆ เอาละครับผมนี่เลยครับ100โปสการ์ดนะครับ เรียงกันอยู่บนโต๊ะแล้วนะก็เหมือนเดิมใครชอบนะเวอร์ชัน comic Star Wars อะไรแบบนี้นะเก็บ comic จริงไม่ไหวก็เนี่ยเก็บโปสการ์ดปกราคาน่ารัก เอาไปแต่งห้องนะหรือทำเป็นฉากวาง minifigure วางโมเดลอะไรอย่างนี้ก็น่ารักสวยดีนะเสียดายอ่ะเออมันไม่ได้เป็นแบบ comic แบบสมัยก่อนอ่ะชอบเวอร์ชั่นเนี่ยพวกนี้นะที่เป็น comic ลายเส้นอย่างนี้ สีสันสวยมากกว่าน่าจะออกแบบเรียง issue 1 ถึง 100 ไปเลยเออจะว้าวกว่าอ่ะใครอยากได้ลองไปดูเอเชีย Book หรือว่าคิโนคุนิยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่ายังมีเหลืออยู่หรือเปล่า ก็น่าเก็บน่าสะสมดีนะ แฟนๆ Star Wars ทั้งหลาย เอาล่ะครับผมไปแล้ววันนี้ May the Force be with you. ฟู.